สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอนพบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลเช่นเคยหลังจากที่ห่างหายในการลงคลิปมาสลายเดือนนะครับมื้อนี้ก็ได้ เอาเลือกเอาใส่จากคลิปนะครับเนาะของเดือนกรกฎาคมนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกห้านะครับเนาะ มาเบิ่งปาล์มพันธุ์ศรีราชนะครับ ผมปลูกทดแทน ต้นที่มันผิดปกติไปนะครับ อายุสามปีครับตัวนี้ กาบงามไปปานใดนะครับเพราะว่าปลูกแบบ เทวดาเบื้องให้นะครับเนาะอ่าคือยัง ภาพหน้าปกที่ผมเอาขึ้นเครื่องต้นคือหกครับหลังจากที่ ผมมาตัดหญ้าออกแล้วครับก็ สิพามาเบิ่งเนาะ คือมันก็เป็นมาตั้งแต่อายุปีแปดเดือนแล้วครับปาล์มนี่แต่ว่าผมบ่ได้ตัด บ่ได้แทงจักเทื่อนะครับบ่ได้แทงไปขายเทื่อ แล้วมันก็หกพร้อมนะครับก็ขึ้นเต็มคอนะครับสังเกตอันทลายที่มันเน่า ที่มันเน่าคาต้นเดี๋ยวผม มือใดผมมาตัดปาล์มผมสิเอา เอาแหลมเอาหยังมาซัวออกอยู่ครับเห็นบ่ครับ อ่าทลายที่มันเน่าคือว่าผมบ่ได้ตัดเอาเทื่อนะครับ ก็ให้ผลผลิตที่ดกครับ สังเกตใบนะครับ ใบเหลือง ก็คือขาดปุ๋ยแน่นอนนะครับ แต่ว่าผลผลิตก็ยังดกครับ อ่าบ่าวตาก็เลยอยาก สิให้ให้ท่านผู้ชมหรือเกษตรกรท่านใดก็สังเกตนะครับคือต้นบ่ได้เขียวนะครับ บอกเลยว่าต้นเหลือง ต้นเหลืองถ้าเอาจริงๆก็คือขาดปุ๋ยนะครับเนาะ คือ ปุ๋ยก็ใส่น้อยนิด หกๆอย่างนี้ก็เป็นมากนะครับเพราะนี่คือเป็นพันธุ์ศรีราชนะครับ ลูกดกต้นเตี้ยนะครับ ลายนี้ก็ลูกแดงครับนี่ ผมบ่ได้แทงเอา การกับทางใบก็คือ ผมจะบอกเทคนิคนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูก ปาล์มรายใหม่หรือ รายเก่าก็แล้วแต่ที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับทางปาล์มนี้ผมอ่าผมจะเอื้นทางปาล์มนะครับทางใต้เขาเอื้นทางปาล์มนะครับบ้านเราก็เอื้นการ การมันเนาะการปาล์มการต้นปาล์มผมจะเอื้นใส่คำว่าทางปาล์มแล้วกันเนาะ อ่าในระยะ สี่ ถึงห้าปีแรกนี้ บ่ควรที่จะ ตัด ทางใบทิ่มนะครับเนาะอันนี้ผมเอาบอกให้เป็นไว้เป็นทิปเล็กน้อยๆนะครับ ทางใบนี่มีส่วนสำคัญนะครับอย่าไปคิดว่ามันญาติปุ๋ยนะครับอันนี้ เอ่อเกษตรกรแถวบ้านผมนี่มักจะเข้าใจผิดนะครับ คืออายุปาล์ม ปีกว่าสองปีนี่กระเจ้ากระตัดนี่ครับผมเห็น ตัดตรงนี้เอาผ้านะครับฟันตัดตรงนี้แล้วก็เหลือแค่ยอดเกเรซ้ำนั้นครับ มันบ่สมควรที่จะเฮ็ดนะครับเพราะว่า มันจะทำให้ต้นปาล์มเฮานี้ใหญ่ช้าแล้วก็บ่มีลูกนะครับเบื้องต้น คือใบนี้ อ่าให้ท่านผู้ชมเอ่อ เอาเอาแบบว่าง่ายๆผมจะยกตัวอย่างแบบ ง่ายๆเลยนะครับ เปรียบเสมือนว่าทางใบนี่เป็นพ่อครัวกันแล้วกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นภาพเปรียบเสมือนว่าทางใบปาล์มนี่เป็นพ่อครัวนะครับ มีอยู่หนึ่งก้านกับพ่อครัวหนึ่งคนรอบหนึ่งมันจะมีอยู่แปดแปดก้านนะครับโดยประมาณแปดทาง กับซ้ำว่ามีพ่อครัวอยู่แปดคนทีนี้ นับเบิ่งครับสันแรกหนึ่งสองสามสี่แปดสี่สามสอง แปดห้าสี่สิบนี่มีพ่อครัวสลับต้นนี้จะมีพ่อครัวอยู่สี่สิบ คนโดยประมาณเนาะโดยประมาณนี้ครับบ่รวมอันยอดทั้งยอดทั้งอีกก็ราวๆประมาณหกสิบคน มีพ่อครัวหกสิบคนที่จะคอย อ่าสังเคราะห์แสงและก็ นำสารอาหารใต้ดินเข้ามาเลี้ยงต้นเลี้ยงทลายได้นะครับอันนี้คือประโยชน์ของ ทางใบปาล์มนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ปลูกไปแล้วหรือ หรือยังบ่ปลูกก็ เอาให้เป็นมาตรฐานนะครับว่าอย่าไปตัดทางใบทิ่มนะครับเอาไว้ประมาณ อ่าอย่างอดบ่ไหวก็สี่ปีครับถ้าจะให้ดีคือห้าปีสี่ถึงห้าปีค่อยค่อยแต่งนะครับแต่งเฉพาะตัดออกเฉพาะตัวอ่ากิ่งที่มันจังซี่ก็ได้ครับที่มันตายไปแล้วที่มันแห้งมันตายนี่คือตัดได้นะครับผมท่านผู้ชมอันนี้คือเป็นทิปเล็กน้อยที่บอต้าอยากจะให้เอาไว้ ให้ท่านผู้ชมได้ลองไปคิดวิเคราะห์เบื้องนะครับว่า ระหว่าง อ่า มีก้านหลายๆกับก้านน้อยอันใดมันสิให้ผลผลิตดีกว่ากันหรืออันใดที่มันจะให้นำสารอาหารหรือสังเคราะห์แสงมาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงทลายได้ดีกว่ากันนะครับเนาะฝากไว้ให้ให้ท่านผู้ชมได้คิดไต่ตองเบื้องนะครับท่านใดที่ตัดไปแล้วก็ปีหน้าก็อย่าตัดครับก็คือจ้งไว้ให้มันหก แห่งการหกแห่งดีนะครับผม มันจะช่วยได้คุมพื้นดินได้ดี กากัน เพราะภาคอีสานเฮากันยามแล้งมันก็แห้งแล้งยาวนานนะครับมันก็ป้องกัน ป้องกันการ อัน ระเหยของน้ำใต้ดินนะครับคือใบใบมันจะคุมสังเกตนะครับ นี่คืออายุสามปี นะครับอันนี้เบื้องคาดปุ๋ยครับเหลือง แต่ว่าก็ให้ผลผลิตนะครับ ผลผลิตหลายครับตั้งแต่ปีแปดเดือนมาแล้วครับผมปลูกมานี่ก็ ให้มาให้ผลผลิต ฝากไว้สำนี้นะครับเนาะท่านใดที่มักที่จะตัดทางใบออกก็ปีหน้าเอาไหมครับอย่าตัดครับแบบนี้จงไว้หลายๆครับแห้งหลายแห้งดีนะครับผมมันบ่มีผลผู้ลงคนไปคิดเอามันญาติปุ๋ยมันบ่ใช่นะครับ พืชมีใบเพื่ออย่างครับเพื่อสังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงเพื่ออย่างครับ เพื่อให้ปรุงอาหารนำธาตุอาหารต่างๆ เข้ามาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงทลายนะครับผมอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับ อ่าถ้า ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเกษตรอีสานออนซอนกับผมบ่าวต่าเมืองสกลพบบ่าวต่าได้ใหม่ในคลิปหน้ากับคลิปดีๆเด็ดๆโดนๆสวัสดีครับ